ไปเข้าตำแหน่งเดิมครับผม ก็คือเป็น ก็ลองกันเล่นๆครับ อ่าเข้าที่ ไม่รู้ว่าที่ออกกันไปแต่ละคันนี้น่าจะหาลายที่ดีที่สุดครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอายัง อาจจะหาลายที่ดีที่สุดนะครับ อ่าเสี่ยสอนจะเป็นคนปล่อยให้นะครับ ก็น่าจะเป็นของ ใครกับใคร ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ดูแล้วน่าจะเป็นเส้นหนึ่งครับเส้นหนึ่งกับเสี่ยเอก หรือใคร ก็อ่าเป็น เป็นอ่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นของเสี่ยเอกนะครับ วนหาลายก่อน ไอ้เสี่ยสอนเป็นคนปล่อยนะ อ่า ใกล้กันหน่อยครับผม อืม ไอ้สอนเป็นคนปล่อยครับ อ่า อ่าไปแล้ว เอาแล้วครับ เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องเงียบเงียบเงียบ รถเส้นหนึ่งเดินดีมากครับ แต่คือเสี่ยเอกก็จะไหลหนีไปเรื่อยนะ ไหลหนีไปเรื่อยๆไหลไหลไหลออกฉีกออกไปเรื่อยครับ ก็คือเป็นแคมสำนักเดียวกัน เป็นของช่างเบนซ์ เบนซ์ของญี่ปุ่นครับ ไปไหนวะน่ะ ไปไหนนะไปหาอะไรมั้งน่ะ ก็มันเป็นนา สั้นๆนะครับ ระยะก็ประมาณสองร้อยเมตร น่าจะได้ครับสองร้อยเมตร ไม่รู้ว่าจะลองกันอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผม <coughs> ถ่ายคลิปเสร็จผมก็จะไปจุดฟางที่นาแล้วนะนาที่ว่าเกี่ยวไปเนี่ย ก็จะ เผาฟาง ไล่อีดีดนะครับ ทำอะไรกัน รถเสี่ยเปาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันย้อนแสงนะ คาดหลุดอ๋อรถเสี่ยเปาคาดหลุดครับ นู่น ไปหาอะไรอยู่นู่น นู่น นู่นหาอะไรอยู่นู่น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 คาดหลุด ดูแล้วไม่ไม่รู้จะลองกันอีกหรือเปล่านะครับ ดูแล้วน่าจะรอเสี่ยเปาแหละ อืม มานี่แหละ อืมอืม <laughs> ท่าขับอย่างเท่เลยครับ เร่งหน่อย อบอ้าวนะครับขึ้นทั้งวันไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าฝน ม้วนเข้าที่ ก็จะมีสำนักเดียวกันก็คือเป็น ตัวหนึ่งกับเสี่ยเอก แล้วก็ แคม ของเสี่ยสอนกับเสี่ยเปาก็จะเป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ็กซ์ สาม แต่ของเสี่ยเอกกับเสี่ยหนึ่งเป็น เบนซ์ของญี่ปุ่น แล้วก็ เอามาคู่กันครับมาเทียบกันว่า แต่ก็คือ ของเสี่ยหนึ่งกับเสี่ยเอกก็ ทำไม่เหมือนกันนะครับก็เลยจะลองดูว่ามัน สเต็ปไหนมันวิ่งกว่ากันหรือว่าสูตรไหนวิ่งกว่ากันครับ วิ่งไม่ซ้ำก็เพราะว่าจำสูตรไม่ได้ ก็นี่ครับบรรยากาศ หมดขึ้นโว้ย ถ้าเสี่ยเปาออก เอ้ย เสี่ยเปาออกมาก็น่าจะเป็นสี่คันนะครับ คาดน่าจะหลุด คันยกอะคันสับคาดอะน่าจะหลุดกับปกติก็หลุดบ่อยอยู่แล้ว